คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเคียงเดือนและเนื่องจากการถ่ายทำในวันนี้มีนักแสดงรุ่นเล็กมาเข้าฉากถึงสามคนบรรยากาศภายในกองจึงเป็นไปอย่างชุลมุน
ไฟไฟ ขยับมาซ้ายโคมหน่อยแล้ว
ยืนดีๆก่อนไปเล่นลูกไปเล่น เข้าเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนครับเข้าที่ อ้าวมานี่ไปตรงนี้ลูกไปตรงนี้ลูกมานี่ก่อนเออนะลูกนะ เออไม่ต้องมองหน้าแบบไปดีนะขยับมานี่ แล้วพอพี่เต้ยเรียกเด็กๆคะหันมองดูลูก
ห้ามจุ๊บผู้ชายด้วยกันเข้าใจไหมมันไม่ดี
แล้วลูก นี่ก็มานี่เลย ห้ามเข้าใกล้คนนี้ได้ยินไหม
เฮ้ยแม็กทำไรแม็กห้ามเข้าใกล้คนนี้
เมื่อกี้แม็กจะหอมหนูด้วย
แอะ เรียกว่าวุ่นวายกันไปทั้งกองไม่เด็กที่ไหนปวดหัวที่นั่น แอะทีมงานคะ รับภารากันคนละเม็ดสองเม็ดไหมคะนะอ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 ัง
เวียนหัว เวียนหัว ครอบครัวต้องบ้านงานการต้องทำ
คุณผู้ชมคะฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่นักแสดงในเรื่องทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะต้องเต้นโชว์และถึงแม้ว่าท่าเต้นจะเยอะแค่ไหนจะต้องเต้นกันนานสักเท่าไหร่เด็กๆนั้นก็ไม่ปริปากบ่นเลยสักนิดเดียว
แป๊บเดียวแค่ดู เธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดี งาม ก็เลยแค่ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกเลย อะไร basic มากเลย จะได้ยินเสียงรอสาย เออจริง อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
คนเหนื่อยกันเนี่ย
กำลังเข้าสู่ จ้า
แอะเด็กๆน่ะไม่ปริปากบ่นหรอก แต่ผู้ใหญ่เนี่ยสิ ระงมเชีย
บ่นจริงนะจริงนะเรื่องนิดเดียวนะไม่ต้องบ่นดีไหมดีไหม
คุณผู้ชมคะหลังจากถ่ายฉากเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วการถ่ายทำฉากต่อไปก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตายตายยังติดลมเต้นกันต่อแม้จะเปลี่ยนฉากแล้วก็ตาม
นี่อยากเห็นหน้าจริงๆ
โดยเฉพาะท่าเต้นของเพชรที่เจ๊พูดได้คำเดียวเลยว่าแว้นมากเลยค่ะนะอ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 ัง
ตะคิมก็คือจิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต